อืม ที่รักคะ เดี๋ยวผมแวะเติมน้ำมันปั๊มข้างหน้าหน่อยดีกว่า ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นราคาอีกแล้ว
โอเคเลยค่ะ รถเราเติมโซฮอลเก้าหนึ่ง ราคาวันนี้ สามสิบหกจุดหกหก บาทเอง
ตอนที่สอง สังเกตราคาสักนิดก่อนคิดจะเติมน้ำมัน อ่ะน้อง อ่าโซฮอลเก้าหนึ่งเต็มถังครับ
เอ๊ะ ตะกี้ที่ป้ายไม่ใช่ราคานี้นี่ แค่ สามสิบหกจุดหกหก เองนะ จริงด้วย สามสิบหกจุดหกหก น้องจ๋า ราคาน้ำมันบนป้ายหน้าปั๊ม กับตรงมิเตอร์ตู้จ่ายน้ำมันมันไม่ตรงกันนะคะ
เพื่อที่ตัวคุณเองจะไม่ตกเป็นเหยื่อนั้นทำได้ง่ายนิดเดียว เวลาเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมัน คุณจะเห็นป้ายแสดงราคาน้ำมันอยู่ที่หน้าสถานี ให้คุณสังเกตราคาน้ำมันที่จะเติม จากนั้นเมื่อคุณเข้ามาจอดอยู่หน้าตู้จ่ายแล้ว ให้ลองสังเกตเปรียบเทียบราคาที่ปรากฏบนมิเตอร์ของตู้จ่ายด้วย ราคาทั้งสองจุดนี้ต้องเท่ากัน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อกลโกงของการเติมน้ำมันที่ปั๊มอีกต่อไป และมั่นใจได้กับสถานีบริการน้ำมัน pt เรามีการตรวจเช็คระบบหัวจ่าย และตู้จ่ายน้ำมันเป็นประจำ จากสำนักชั่งตวงวัดกรมการค้าภายใน ด้วยระบบมาตรฐาน ห้า ลิตร และจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ pt ด้วยวิธีวัดแบบใช้ถังมาตรฐาน ยี่สิบ ลิตร ที่ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อรับประกันทั้งคุณภาพและปริมาณน้ำมันที่เที่ยงตรง